สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย เริ่มต้นกันที่2ไลน์อัพที่น่ากลัวของแมนยูครับหากปิดดีลซาอูนิเกสร่วมทัพในซัมเมอร์นี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังตามตื้อเพื่อจะเอาซาอูนิเกสของแอตเลติโกมาดริดนะครับมาเป็นนักเตะใหม่รายที่ 4 ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไปซึ่งดาวเตะชาวสเปนวัย 26 ปีรายนี้นะครับถูกพูดถึงมาตลอดที่ผ่านมานะครับว่าเป็นตัวเลือกของเรดเดวิลที่สามารถคว้าซานโชและก็วารานและก็ทอมฮีตันมาร่วมทัพได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Express Sport นะครับจึงอยากจะพาเด็กผีทุกคนนะครับมาดูกันว่าโซชามีการจัดทัพอย่างไรหากได้ซาอูนิเกสมาร่วมทัพจริงๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไปเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นดาวิด เดเคอาแม้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า DKR อาจจะเป็นตัวเลือก ในการเก็บข้าวเก็บของนะครับย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่คาดว่าการย้ายออกไปของเขาก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไปนั้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว ดาวเตะชาวสเปนรายนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ทั้ง2เกมที่ผ่านมานะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และก็ดูเหมือนว่าเขาได้ยึดตำแหน่งมือหนึ่งผู้รักษาประตูของเขาคืนมาได้แล้วและตอนนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกของโซชานะครับก่อนดีนเฮนเดอร์สันจริงอยู่ว่าเขารับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงมาตลอดในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาครับแล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่เขาจะได้ลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงอย่างสม่ำเสมอต่อไปเช่นกันหากว่าบอสใหญ่อย่างโซชานะครับตัดสินใจที่จะใช้ระบบ rotation ระหว่าง DKR กับดีนเฮนเดอร์สันในการลงเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ สรุปตำแหน่งมือหนึ่งผู้รักษาประตูนั่นก็คือดาวิด เดเคอาครับแนวรับซึ่งประกอบไปด้วยวานบิสกาแม็กควายวารานและก็ลูกชอ โดยมีวารานที่จะหวังมาเป็นดาวเด่นให้กับบทบาทแนวรับทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้นะครับหลังจากการย้ายมาจากราชันชุดขาวมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงด้วยค่าตัว 41 ล้านปอนด์ครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเขาจะจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่มีฟอร์มแข็งแกร่งและก็โดดเด่นสุดๆในศึกยูโรที่ผ่านมากับทัพสิงโตคำรามในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในขณะที่คู่เซนเตอร์ฟูลแบ็กจะทำหน้าที่เป็นของอารอน วานบิสกาและก็ลูกชอนะครับที่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับยูไนเต็ดต่อไปแม้มีข่าวลือมากมายว่าปีศาจแดงอยากจะได้สตาร์ทีมชาติอังกฤษของตราหมีมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตาม แต่โอกาสที่ทิปเปียนะครับจะได้ย้ายกลับมาเล่นที่อังกฤษนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเลือนลางน้อยลงไปทุกทีแล้วเนื่องจากตลาดรอบนี้นะครับจวนจะปิดตัวลงไปแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับอารอน วันบิสกาและก็ลูกชอจะเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยมีคู่หูใหม่อย่างวารานและก็แม็กควายปักหลักในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก มิดฟิลด์จะประกอบไปด้วยเฟสซาอูนิเกสและก็บูโน่เฟร์นันส์ถ้าหากว่าแมนยูเองนะครับได้ซาอูนิเกสมาร่วมทัพก่อนเส้นตายเดือนนี้เขาก็จะได้ลงสนามเคียงข้างกับเฟสมิดฟิลด์แซมบ้า ด้านหน้าของแผง back four ของแมนยูเองในขณะที่บรูโน่ เฟร์นันด์เนี่ยแน่นอนครับเกือบ 100% จะเป็นการเดินเข้าสู่เกือบสนามเกือบทุกๆเกมทุกๆสัปดาห์ในตำแหน่งโปรดของเขานั่นก็คือเป็นผู้เล่นหมายเลข 10 โดยมีนักเตะอย่างดอนนี่ ฟานเดอร์บีกแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดรอโอกาสต่อจากบรูโน่ เฟร์นันด์ หากแม้ว่าบรูโน่เองนะครับมีฟอร์มที่ไม่ค่อยน่าประทับใจ มากนักกับทีมชาติโปรตุเกสในศึกยูโรที่ผ่านมาแต่ชัดเจนว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูที่แบกรับภาระในการสร้างสรรค์เกมให้กับปีศาจแดงและจะเป็นเช่นนั้นต่อไปในอีกหลายอาทิตย์ข้างหน้าต่อจากนี้แล้วก็หลายเดือนต่อจากนี้สามประสานในแนวหน้าซึ่งประกอบไปด้วยซานโช ป็อกบาและกรีนวูด เขายังไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดให้กับแมนยูหลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้จากหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์อย่างไรก็ตามนะครับปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นผู้เล่นบทบาทที่มีอิทธิพลต่อทัพปีศาจแดงทันทีที่เขาได้ลงสนามและหาฟอร์มเก่งของเขาเจอด้วยการเบิกประตูแรกให้กับตัวเองได้ส่วนพอล ป็อกบานะครับซุปเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสได้ทำแอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด 5 ครั้งเท่ากับจำนวนแอสซิสต์ที่เขาเคยทำได้ทั้งหมดในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะฮะ และยังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักและจะลงประจำการในตำแหน่งปีกซ้ายตรงข้ามกับซานโชที่จะยืนทางด้านขวาก่อนมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่ตอนนี้กำลังพักฟื้นจากการผ่าตัดที่หัวไหล่เพลย์เมเกอร์ชาวฝรั่งเศสแล้วก็ซานโชนะครับจะคอยปั้นเกมรุกให้กับเมสันกรีนวูดที่รับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าในขณะที่เอดิสันคาวานี่นะครับกองหน้าตัวหลักอีกตัวหนึ่งของยูไนเต็ดจะมีส่วนร่วมในบทบาทกองหน้าเช่นเดียวกันหลังจากที่กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้เต็มรูปแบบแล้วตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเรามาดู 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของแมนยูนะครับซึ่งตอนนี้ประกอบไปด้วยเดคีอา วานวิสกาแม็กควายวาราน ลุคชอ ซาอูนิเกส เฟส บูโน่เฟนัส ซานโช พอบ็อกบา และกรีนวูดครับ สำหรับข่าวต่อมาครับซาอูนิเกสอาจจะเป็นรายที่ 7 ครับนี่คือ 6 นักเตะสเปนที่เคยลงเล่นให้กับแมนยูในประวัติศาสตร์สโมสร เริ่มจากรายที่ 1 ครับริคาโรผู้รักษาประตูชาวสเปนนะครับที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแอตเลติโกมาดริดครับก่อนย้ายไปแจ้งเกิดกับเรอัลบายาโรวิดนะครับจนถึงปี 2002 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับควักเงิน 2 ล้านปอนด์นะครับในการกระชากตัวเขามาร่วมทีมแต่ต้องบอกว่าตลอด 3 ปีในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเจ้าตัวทำได้เพียงเป็นอะไหล่ชั้นดีเท่านั้นเขาเคยลงเฝ้าเสาไปเพียง 5 นัดก่อนจะย้ายกลับสเปนไปอยู่กับโอซาซูน่าเมื่อปี 2005 ที่ผ่านมา รายที่ 2 ครับ เคราร์ด ปิเก้ปากหลังระดับตำนานของบาร์เซโลนาที่เคยถูกปีศาจแดงนะครับกระชากตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2004 แต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถเบียดแย่งขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้จนกระทั่งปี 2008 ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาจัดการดึงตัวเขากลับมาเป็นตัวหลักให้กับเจ้าบุญทุ่มได้กลายเป็นกำลังสำคัญในถิ่นคัมป์นูจนถึงปัจจุบันนี้ รายที่ 3 ครับ ดาวิด เดคีอา นายทวารมือหนึ่งชาวสเปนที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับตั้งแต่ปี 2021 และยังคงค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงเวลาทั้งดีและก็ร้ายกับสโมสรมากกว่า 10 ปี แต่ก็เริ่มมีข่าวลือถึงการย้ายทีมกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ รายที่ 4 ครับ ควนมาต้า เพลย์เมเกอร์เลือดกระทิงดุที่ย้ายมาจากเชลซีนะครับมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมในปี 2014 และยังคงค้าแข้งกับสโมสรยาวนานจนถึงปัจจุบัน หลังจากเพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไป 1 ปี แต่แน่นอนด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับทำให้โอกาสในการลงสนามของเขาเนี่ยค่อนข้างจำกัด จึงทำได้เพียงเป็นอะไหล่ชั้นดีให้กับทีมต่อไปนะครับ รายที่ 5 ครับ อันเดร เอเรรากองกลางห้องเครื่องที่ย้ายมาจาก แอตเลติกบิลเบาครับมาร่วมทีมเมื่อปี 2014 ซึ่งระหว่างที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างสม่ำเสมอ แต่ด้วยทางเลือกในแดนกลางของปีศาจแดงมีค่อนข้างเยอะ รวมถึงช่วงหลังที่เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้โอกาสในการลงสนามไม่สม่ำเสมอมากนัก จนนักเตะนะครับเมื่อปี 2019 เจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแบบไร้ค่าตัวเนื่องจากหมดสัญญากับทีม และรายที่ 6 ครับวิกตอร์ บันเดสนายทวารชาวสเปนนะครับที่หลังจากหมดสัญญากับบาร์เซโลนาตั้งแต่ปี 2014 ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจมาค้าแข้งในอังกฤษนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อเดือนมกราคมปี 2015 แต่น่าเสียดายนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยแทบไม่รับโอกาสในการลงสนามเลยตลอด 1 ปีครึ่งกับปีศาจแดง จนกระทั่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 ก็ได้ย้ายมาอยู่กับมิดเดิลบรูครับในท้ายสุด สำหรับข่าวต่อมาครับ กุยโด อันเบรครับเอเย่นผู้ดูแลสัญญาให้กับดอนนี่ฟานเดอร์บิกมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวดัตช์ได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าลูกค้าของตนเนี่ยยังมีอนาคตกับแมนยูสำหรับฤดูกาลใหม่นี้แม้ว่ายังไม่ลงสนามเลยสักนาทีเดียว แม้ว่าฟานเดอร์บิกเองนะครับยังไม่รับโอกาสจากโซชานะครับในการลงเป็นตัวจริงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแมนยูเองเนี่ยคงรู้อยู่แก่ใจว่าฟานเดอร์บิกเองไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์ของตัวเองในฤดูกาลนี้ออกมาแย่เหมือนเมื่อฤดูกาลก่อนได้อีกเด็ดขาด อันเดรสกล่าวกับ บีเทเลกราฟผมเองก็กำลังทำงานหนักเบื้องหลังเพื่อให้เขาได้รับโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือต้องเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอย่างเต็มที่อีกด้วยเพราะไม่งั้นทุกอย่างก็คงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฟานเดอร์บิกเองนะครับยังมีกำลังใจนั่นก็คือเขารู้ว่าแฟนๆให้การสนับสนุนอุ้มชูอย่างจริงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันแต่เราปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชล้วนๆซึ่งทางโซชาเองก็พูดออกมาจากสื่อตลอดว่าลูกทีมคนนี้ยังมีอนาคต บอกตรงนะว่าพวกเราก็แฮปปี้ที่โซชานั้นเนี่ยมีแผนทำงานกับฟานเดอร์บิกค่อนข้างชัดเจนซึ่งผมหวังว่าจะได้เห็นเขาลงสนามในตำแหน่งถนัดที่มากยิ่งขึ้นสำหรับฤดูกาลนี้ครับ สำหรับข่าวสุดท้ายครับคาวานี่ไม่เข้าใจเหตุใดแมนยู ห้ามตนไปรับใช้ทีมชาติ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเห็นตรงกับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกกับจุดยืนที่ไม่ปล่อยผู้เล่นไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังมาถึงเดือนหน้าทั้งนี้เป็นเพราะว่ามาตรการการป้องกันโควิด -19 นะครับที่จะทำให้ผู้เล่นทุกคนนะครับที่เดินทางออกนอกประเทศไปยังประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีความเสี่ยงสูงจะต้องกักตัว 10 วันเมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศอังกฤษโดยอุรุกวัยนะครับจะมีคิวลงพบกับเปรูในวันที่ 3 กันยายน แล้วก็พบกับโบลิเวียวันที่ 5 กันยายนครับแล้วก็พบกับเอกวาดอร์วันที่ 9 กันยายนในขณะที่แมนยูนะครับมีเกมลงเตะกับนิวคาสเซิลวันที่ 10 หรือวันรุ่งขึ้นของเกมสุดท้ายของช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้นั่นเองซึ่งหากคาวานี่นะครับเดินทางไปเล่นให้กับในนามทีมชาติจริงเขาก็จะพลาดในการลงสนามให้โซชานะครับถึง 3 เกมนอกจากกับนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยยังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์แล้วก็กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสุดสัปดาห์ถัดไปอีกด้วยแต่มันค่อนข้างชัดเจนถึงสาเหตุที่สโมสรเลือกไม่ให้ผู้เล่นนะครับไปรับใช้ทีมชาติแต่หัวหอกมากประสบการณ์ก็ยังโพสต์ภาพถ่าย หน้าจอแถลงการร่วมกับพรีเมียร์ลีกลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมใส่เครื่องหมายคำถามเพื่อแสดงถึงความไม่เข้าใจ ว่าทำไมไม่ให้ไปนะฮะ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ